สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครนะคะที่อยากจะเข้ามาขอโอกาสนะคะ อยู่ในชีวิตของคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ใครที่จะเข้ามาขอโอกาสจากคุณนะคะ เริ่มต้นกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟกันก่อนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ วันที่ 16-30 พฤศจิกายนนะคะ ขอดูของพลังงานของชาวธาตุไฟกันก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ มีไพ่ The Tower ขึ้นมานะคะThe Emperor ค่ะ Seven of Air ยังไงจ๊ะ แล้วก็มีไพ่3ไม้เท้านะคะมนว่าถ้าในส่วนตัวของชาวธาตุไฟเองเนี่ยมนมองว่าเป็นจังหวะของการรอคอยผลลัพธ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะมนว่าคุณไม่ได้เปิดใจอย่างเต็มที่ขนาดนั้นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เหมือนมีกำแพงเหมือนมีการระแวดระวังระวังตัวค่อนข้างเยอะเลยกับใครที่จะเข้ามาทำความรู้จักหรือเข้ามาหาคุณในช่วงเวลานี้นะคะ มีไพ่ The Tower ขึ้นมาด้วยเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ซึ่งเป็น เรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเร็วกว่าที่คุณคิดหรือมันกระทันหันกว่าที่คุณคิดน่ะ ช่วงเวลานี้อาจจะมีใครเข้ามาอยากทำความรู้จักกับคุณก็ได้เป็นคนที่มีหน้าที่การงานตำแหน่งการงานที่มีความมั่นคงอะนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในส่วนของพลังงานของคนที่จะเข้ามาขอโอกาสอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังพฤศจิกายนนี้นะคะ เป็นยังไงจ๊ะ มีไพ่2ไม้เท้าขึ้นมานะคะ8ดาบค่ะ 5เหรียญแล้วก็9ดาบทุกคนเราเห็นถึงพลังงานความรู้สึกแบบว่าเหมือนตัวเขาเองอะค่ะเหมือนถูกปิดกั้นเหมือนมีกำแพงอะไรบางอย่างอยู่นะคะ มีการคิดวกคิดวนนะคะวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่องรู้สึกเหงารู้สึกขาดหายอะไรไป2เหรียญขึ้นมา5เหรียญขึ้นมานะคะมันมองว่าตัวเขาตอนนี้รู้สึกเหมือนไม่ได้รับการเติมเต็มในความรู้สึกเท่าที่ควรนะคะแล้วก็ เหมือนมีการรออะไรบางอย่างมีการ planning มีการวางแผนสิ่งต่างๆอยากให้เกิดขึ้นไปตามเป้าหมายที่วางไว้นะคะ เขามนว่าเขาอยากมี partner นะอยากมีคนที่เขาสามารถพูดคุยปรึกษาได้แต่ในช่วงเวลานี้อาจจะยังรู้สึกขาดๆไปหรือมีกำแพงอะไรบางอย่างขึ้นมาในความรู้สึกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนคนนี้เขาเป็นใครขอดูลักษณะของคนคนนี้หน่อยค่ะที่จะเข้ามา ขออยู่ในชีวิตของคุณนะขอดูลักษณะของคนคนนี้หน่อยนะคะ มีไพ่4ดาบขึ้นมานะคะ1เหรียญจ้ามีอะไรจ๊ะ 10ไม้เท้านะคะ Knight of Pentacles คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะชาวธาตุไฟมนมองว่าคนคนนี้เนี่ยเขา มีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นคนที่เคยเบรกเคยชะลอความสัมพันธ์กับตัวคุณไปด้วยก็ได้นะมนว่าคนคนนี้เป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ มีหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะเลยในเรื่องของการงาน มีภาระหน้าที่ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีโอกาสอะไรเข้ามาในชีวิตอยู่เรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวเราขอดูเพิ่มเติมหน่อยว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อชาวธาตุไฟนะ คนที่จะกลับเข้ามาเนี่ยขอโอกาสนะคะ อยู่ในชีวิตของคุณเป็นยังไงเอ่ย มีไพ่ King of Pentacles นะคะ 7 ไม้เท้า 3 เหรียญ แล้วก็ The Sun นะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างยาก ไม่ใช่เขาไม่รู้นะ แต่ที่เขายังสู้อยู่มนว่าเป็นเพราะความรู้สึกเขาที่ยังสั่งให้ไปต่อ พลังงานการอยากวนกลับมีจริงๆนะคะ แล้วก็มันยังมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันยังติดยังมีความมั่นคงอยู่กับตัวคุณเนี่ย เขาเลยมีการวนกลับมามนว่าเขาอยากจะพัฒนาไปในทิศทางที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือทำตามเป้าหมายให้สำเร็จนะคะ เป็นพลังงานดีๆซึ่งกันและกันคือเห็นภาพของการอยากเริ่มต้นใหม่เป็นพลังงานบวกๆนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูหน่อยว่าคนคนนี้น่ะเขาจะ take action อะไรนะคะ ถึงคุณนะ ชาวธาตุไฟมาดูกัน 6 ไม้เท้าขึ้นมานะคะ จะ take action อะไรคะ The Star <laughs> 2ถ้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีไพ่4ไม้เท้า มันจะบอกว่าพลังงานแบบปังมาก ปังปุริเย่มาก พลังงานดีมากๆเลยนะคะ มีไพ่6ไม้เท้า The Star 2ถ้วย แล้วก็4ไม้เท้าขึ้นมานะคะ มนว่าการมาครั้งนี้ของเขาค่อนข้างจริงจังเลย คือแบบ ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหมเลยเหมือนอยากลงหลักปักฐานอะไรประมาณนั้นเลย แล้วก็เห็นถึงพลังงานการคลิกการที่มีการปรับความเข้าใจกันนะคะ การ take action ของเขาเนี่ยมนมองว่า เขาจะพยายามเดินหน้าความสัมพันธ์ในรูปแบบที่ไม่ย่อท้อกับปัญหาที่มีอะเห็นความพยายามที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเขามีคู่แข่งนะในเวลานี้นะมนว่าเขาก็จะพยายามอย่างหนักมากๆ เขาจะมาแสดงออกถึงความมั่นคง แล้วก็สิ่งต่างๆที่เขาคิดอะค่ะกับคุณที่อาจจะเคยไม่เข้าใจไม่ คุยกันไม่รู้เรื่องเดี๋ยวจะมีการปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้นนะ แล้วก็มองว่าเหมือนกับอยากให้ มีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นมาในความสัมพันธ์นี้มันจะมีความรู้สึกนั้นเข้ามานะคะ ผ่านการ healing การเยียวยาแล้ว แล้วเกิดเป็นความหวังใหม่ๆ ที่มันสามารถที่จะคาดหวังได้ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยว่านะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรจ๊ะ หลังจากการ take action เนี่ย มีไพ่7ดาบขึ้นมา Queen of Cups นะคะ มีไพ่1ดาบ มีอะไรจ๊ะ The Empress แล้วก็ Page of Cups นะคะ ภาพรวมหมายตอนแรกอะมนก็แอบมีความรู้สึกว่า ตัวคุณยังไม่ไว้วางใจเขาอย่างเต็มที่เนาะ เพราะว่าสถานการณ์ของบางคนที่มีการ ห่างหายชะลอพักเบรกอะไรกันไปเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่าเราไม่สามารถวางใจได้อย่างเต็มที่ ทีนี้ก็ต้องรอดูกันไป เดี๋ยวจะเห็นความชัดเจนเกิดขึ้นค่ะในความสัมพันธ์ต่อจากนี้แนวโน้มในช่วงครึ่งเดือนหลังจะมีความชัดเจนแน่นอน แล้วก็รู้สึกว่ามันมีโอกาสของการเริ่มต้นนะ <laughs> เหมือนให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งในการปลูกต้นรักในการศึกษาเรียนรู้นิสัยใจคอซึ่งกันและกัน คือมีพลังงานของ loving ขึ้นมา การให้การรักความห่วงใยมันมีอบอวลอยู่ตรงนี้ แล้วก็มนว่าภาพรวมอย่างน้อยเนี่ยที่สุดยังมีความรู้สึกว่าต่างคนก็ต่างมีคุณสมบัติในการเป็นสเปคของกันและกันประมาณนั้นน่ะนะคะ ก็เลยน่าจะมีการเปิดโอกาสให้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุไฟบ้างนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะ Knight of Water นะคะ อัศวินถือถ้วย Renewal ค่ะ ไพ่พูดถึงในเรื่องของการ Rebirth ได้เหมือนกัน Queen of Earth นะคะ ราชินีถือเหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่ราชาถือดาบด้วย คือต้องบอกว่ามันมีโอกาสของการเกิดช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะคะ ช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ใจเต้นอะไรแบบนี้ คืออยากให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองก่อนเริ่มต้นจากการเห็นคุณค่าของตัวเองและทำในสิ่งที่มันดีสำหรับตัวเรานะคะ มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง มันว่าช่วงเวลาหลังจากนี้พอคุณมีทุกอย่างครบใน step หนึ่งแล้ว มันจะมีการ rebirth สิ่งเก่าๆกลับคืนมานะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะ มีชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีเมษค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีมีน ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ วันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ